รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีเส้นรอบรูปยาว 48 เซนติเมตร มีด้านยาวยาวเป็น 2 เท่าของด้านกว้าง รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีพื้นที่เท่าไหร่ เขาบอกว่ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเส้นรอบรูปยาว 48 ด้านยาวยาวเป็น 2 เท่าของด้านกว้าง มีพื้นที่เท่าไหร่ นี่ก็หมายความว่าเป็นรูปอย่างนี้ เป็นรูปอย่างนี้ แล้วก็ให้ด้านกว้างนี่เป็น x ด้านยาวยาวเป็น 2 เท่าของด้านกว้างก็คือด้านยาวก็เป็น 2x อันนี้ก็ 2x เพราะนั้นนี่กว้าง x นี่ก็กว้าง x ด้วย ความยาวรอบรูปก็คือจับบวกกันหมดเนี่ย ก็เนี่ยบวกกันหมด 2x บวก x บวก 2x บวก x เนี่ย อันนี้ไม่มี x ไม่มีตัวเลขนำหน้าคือ 1 เป็น 1 เพราะฉะนั้นนี่ 2 นี่ก็กลายเป็น 4 5 6 ก็กลายเป็น 6x บวกกันได้ 6x 6x ก็เท่ากับ 48 เพราะนั้น x ก็เท่ากับ 8 นะ เพราะนั้นกว้างก็คือ 8 ยาวก็เท่ากับ 2 8 16 เพราะนั้นพื้นที่ก็คือเท่ากับกว้างคูณยาว ก็เป็น 16 คูณกับ 8 นะ 8 1 8 8 6 48 ก็ 128 ก็ตอบ 128